ตำนานมนุษย์กินคนทั่วโลก การกินเนื้อคนเป็นเรื่องต้องห้ามที่ทำให้ผู้คนหลงใหลและหวาดกลัวมานานหลายศตวรรษ ในขณะที่วัฒนธรรมส่วนใหญ่มองว่าการกินเนื้อคนเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและน่ารังเกียจ แต่ก็มีบางสังคมที่เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีทางวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับ ในบทความนี้เราจะมาดูการกินเนื้อของคนทั่วโลกและรูปแบบต่างๆ อย่างละเอียดยิ่งขึ้น คำว่ามนุษย์กินคนแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า cannibal ซึ่งเป็นคำมาจากภาษาสเปน ซึ่งแปลว่าป่าเถื่อน คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสใช้ครั้งแรกเพื่ออธิบายชาวแคริบเบียนในหมู่เกาะแคริบเบียนที่มีข่าวลือว่ากินเนื้อมนุษย์ อย่างไรก็ตาม การกินเนื้อคนก็ยังมีอยู่ในวัฒนธรรมเล็กๆต่างๆ ทั่วโลก รวมถึงยุโรป เอเชีย แอฟริกา และอเมริกา หนึ่งในกรณีที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของการกินเนื้อคน คือชาวเอซเท็กในเม็กซิโกโบราณ พวกเขาเชื่อว่าการบริโภคเนื้อมนุษย์เป็นวิธีที่ให้เกียรติเทพเจ้า และทำให้ได้รับความแข็งแกร่ง ชาวเอซเท็กจะบูชายัญเชลยศึกและกินหัวใจของพวกเขา เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาของพวกเขาเช่นเดียวกันกับชาวอินคาในอเมริกาใต้ ก็มีการกินเนื้อคนเป็นส่วนหนึ่งของพิธีการศาสนาของพวกเขา อีกเรื่องหนึ่งคือในประเทศอียิปต์โบราณ มีรายงานว่ามีการกินเนื้อมนุษย์ในช่วงอดอยากระหว่างค.ศ. 1199 ถึง 1202 ในแอฟริกาชนเผ่าโคโรวายแห่งปาปัวนิวกินีเป็นที่ทราบกันดีว่าได้ฝึกฝนการกินเนื้อคนจนถึงต้นศตวรรษที่ 20 พวกเขาเชื่อว่าการกินเนื้อของศัตรูทำให้พวกเขามีพละกำลังและความกล้าหาญ ชาวโคโรไวจะบริโภคร่างของคนที่เขารักที่เสียชีวิตไปเพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงพวกเขา ในอินเดียมีรายงานกรณีการกินเนื้อคนในอดีตนิกายออกโฮลีซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาฮินดู เป็นที่ทราบกันดีว่ามีการกินเนื้อคนเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าการบริโภคเนื้อมนุษย์ พวกเขาสามารถบรรลุการตรัสรู้และพลังทางจิตวิญญาณได้ อย่างไรก็ตาม รัฐบาลอินเดียก็สั่งห้ามการกินเนื้อคน และตอนนี้ถือเป็นความผิดทางอาญา ในส่วนของยุโรป การกินเนื้อคนมักเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดมากกว่าความเชื่อทางศาสนาหรือวัฒนธรรม ในความอดอยากครั้งใหญ่ในไอร์แลนด์ในช่วงกลางทศวรรษ 1800 มีรายงานว่าผู้คนหันไปใช้การกินเนื้อคนเพื่อความอยู่รอด ในทำนองเดียวกันในช่วงเวลาของสงครามและความอดอยากมีรายงานกรณีการกินเนื้อคนในประเทศยุโรปอื่นๆเช่นกัน ในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมามีรายงานการกินเนื้อคนในบางประเทศในแอฟริกา เช่นไลบีเรียและสาธารณรัฐประชาธิปไตยของคองโก กรณีเหล่านี้มักเกี่ยวข้องกับสงคราม และแสดงอำนาจเหนือศัตรู แม้ว่าการกินเนื้อคนส่วนใหญ่จะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนและไร้มนุษยธรรม แต่ก็มีข้อโต้แย้งบางประการที่สนับสนุนเรื่องนี้ นักมนุษยวิทยาบางคนโต้แย้งว่าการกินเนื้อคนเป็นวิธีความอยู่รอดของบรรพบุรุษของเรา และเป็นวิธีที่จะได้รับสารอาหารในช่วงเวลาที่ขาดแคลน อย่างไรก็ตาม ข้อโต้แย้งนี้เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก และได้รับการปฏิเสธอย่างกว้างขวางจากชุมชนวิทยาศาสตร์ สรุปได้ว่าการกินเนื้อคนอยู่ในวัฒนธรรมที่หลากหลาย ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาด้วยเหตุผลที่แตกต่างกัน แม้ว่าหลายคนจะรังเกียจ แต่เราต้องเข้าใจว่าการกินเนื้อคนนั้นอย่างรากลึกในความเชื่อและประเพณีของสังคมเหล่านี้ ด้วยความก้าวหน้าของสังคมสมัยใหม่ และความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจริยธรรมและศีลธรรม การกินเนื้อคนจึงถูกประณามอย่างกว้างขวาง และถือเป็นการกระทำผิดทางอาญา อย่างไรก็ตาม มันยังเป็นหัวข้อที่ดึงดูดความสนใจของผู้คน และการปฏิบัตินี้ก็ยังมีอยู่ในบางส่วนของโลก